ช่วงรอยต่อเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ต้องมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปกติหรือไม่ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมไหมดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนะคะหลังจากที่หลายๆคนนะสอบถามกับบุ๋มเข้ามานะทั้งช่อง YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจนะเรียกได้ว่าทุกๆช่องทางกันเลยทีเดียวนะสงสัยกันนะคะว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมหรือไม่นะคะคลิปนี้มาตอบให้แล้วแต่ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะบุ๋มก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากแฟนเพจนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะเขาก็เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าขณะนี้ค่ะกระทรวงการคลังนั้นนะคะได้เตรียมแผนการดูแลเศรษฐกิจในช่วงรอยต่อการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคธุรกิจได้แสดงความกังวลนะว่าเกิดความล่าช้าในการบังคับใช้พระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะและกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งนี้ที่ผ่านมานั้นนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ร่วมกันขับเคลื่อนตามภารกิจแม้จะเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจต้องรักษาความต่อเนื่องของการฟื้นตัวด้านงบประมาณก็ให้ใช้จ่ายเป็นไปตามที่กฎหมายให้ทำได้และไม่กระทบต่อสวัสดิการประชาชนกลุ่มเปราะบางนั่นเองค่ะรองโฆษกนะคะก็ยังกล่าวต่ออีกนะว่ากระทรวงการคลังนั้นได้เตรียมแผนงานสามส่วนที่จะขับเคลื่อนให้มีเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจในช่วงรอยต่อรัฐบาลประกอบด้วยส่วนที่หนึ่งนะคะจะเป็นการใช้จ่ายงบประมาณในส่วนของรายจ่ายประจำและปรับรายการที่เบิกจ่ายได้เร็วจากเดิมที่เบิกจ่ายในช่วงท้ายปีงบประมาณให้มาเบิกจ่ายในช่วงต้นปีงบประมาณอย่างเช่นงบอบรมงบสัมมนานั่นเองนะคะซึ่งครั้งนั้นก็ได้ย้ำอีกนะว่าถึงแม้ว่าเกิดกรณีพรบงบประมาณปีหกเจ็ดล่าช้าจะไม่ส่งผลต่อกระทบการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างแน่นอนนะเนื่องจากว่าเป็นงบรายจ่ายประจำและมีเงินกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วส่วนที่ชะลอเอาไว้ก็รอรัฐบาลใหม่จะมีเพียงส่วนของงบลงทุนใหม่เท่านั้นเองนะคะเรียกได้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะยังใช้ต่อได้อีกจนถึงปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ที่กระทรวงคลังเตรียมไว้ก็คือการเร่งรัดให้รัฐวิสาหกิจประมาณ ห้าสิบ แห่งนั้นเร่งเบิกจ่ายเพื่อการลงทุนจากงบประมาณของทุกแห่งรวมกันประมาณ ห้าแสนล้านบาทนั่นเองค่ะ คาดว่าจะมีส่วนที่สามารถขยับการลงทุนให้เร็วขึ้นและเบิกจ่ายได้ก่อนประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ส่วนที่สามค่ะก็คือให้สถาบันการเงินของรัฐเร่งการปล่อยสินเชื่อตามโครงการที่เคยได้รับการอนุมัติ ให้ดำเนินการไปแล้ว ซึ่งยังเหลือวงเงินกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทกันเลยค่ะทุกคน และสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นที่ผ่านการอนุมัติจากครม.ไปแล้ว และรอทางรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนงบประมาณมีวงเงินกว่า สามจุดสามห้า ล้านล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นรายจ่ายประจำอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท รายจ่ายลงทุนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท และรายจ่ายชำระคืนเงินกู้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท รายจ่ายเพื่อชดเชยใช้เกินคงคลัง สามจุดสามเจ็ด ละหมื่นล้านบาทนั่นเองค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สรุปว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ ยังคงใช้ได้ปกตินะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีการเพิ่มหรือว่าลดวงเงินหรือว่ายกเลิกนั้นก็รอทางรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารดูแลนั่นเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ เกิดว่าพี่ป้าน้าคนไหนอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ